วันนี้พามาเดินเล่นที่ Wicklow Town กันจ้ะอากาศดีๆ ท้องฟ้าสดใสแบบนี้ที่ Ireland ไม่ได้เจอกันได้ง่ายๆนะจ๊ะเพื่อนๆ เมื่อบรรยากาศแบบนี้มาเยือนนะคะ เราก็ต้องออกจากบ้านนะคะ มาเดินเล่นแถวในเมืองกันนิดหน่อย ชมสวนชมดอกไม้นะคะ enjoy ไปกับธรรมชาติที่เราสามารถหาได้ ถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสมาเที่ยวที่ Ireland นะคะ อย่าลืมเดินทางมาเยี่ยมที่ Wicklow Town นะคะ การเดินทางมาก็มาไม่ยุ่งยากนะคะ ถ้าเกิดอยากมารถไฟใช้เวลา 1 ชั่วโมงนะคะ ก็ไปขึ้นรถไฟที่ Connolly Station หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกขึ้นรถไฟนะคะ ก็สามารถขึ้นรถบัสมาก็ได้ค่ะ ไปขึ้นรถได้นะคะที่บัส Éireann แต่ว่าถ้าเกิดเป็นขึ้นรถบัสนะคะ มันจะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งเลยจ้ะ ตอนนี้เดินมาที่เนินเขานิดหน่อยค่ะ ห่างจากแบบว่า Wicklow Town ไม่มากเท่าไหร่นะคะ ก็จะเป็นโบสถ์ค่ะ โบสถ์ของศาสนาคริสต์นะคะ อยู่บนเนินเขานะคะ ตั้งอยู่บนเนินเขาสวยมากค่ะ วิวก็สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศรอบๆโบสถ์นี้ร่มรื่นมากเลยค่ะ เพื่อนๆจ๋ามีต้นไม้นะคะ ต้นใหญ่แล้วก็ต้นเนี่ยค่ะ cherryblossom ที่เป็นสีชมพูนี่ก็สวยงามมากค่ะ แล้วก็วิวทิวทัศน์นะคะ เป็นบ้านเรือนของชาวยุโรปก็จะประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ แล้วก็พื้นที่จะเป็นพื้นที่แบบเนินเขาสลับซับซ้อนกันไป มองเห็นวิวทิวทัศน์ได้แบบว่าสวยงามมากจ้ะ